รายการต่อไปพบกับเกษตรติดจอครับ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับเป็นรายการของคุณผู้ชมทุกๆท่านทุกๆครอบครัวครับ พบกับผมเช่นเดิมนะฮะภัสกรเสงล้ำครับรับหน้าที่เป็นทั้งดีเจวิทยุด้วยแล้วก็พิธีกรในรายการโทรทัศน์ทั้งสตูและนอกสตูด้วยนะครับลุยเองนะครับพร้อมกับทีมงานครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกันละกันนะครับเมื่อกี้นี่ดูสปอตนะฮะ interlude ของรายการของเราหน้าจอตรงนี้เนี่ยนะครับแหน่น่าภาคภูมิใจเลยทีเดียวครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะฮะที่ได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยของเรานะครับเอาล่ะก่อนจะเข้ารายการกันนะฮะคุณผู้ชมครับก็บอกเลยว่านะครับเบอร์โทรศัพท์นะขึ้นด้านหน้าจอคุณผู้ชมอยู่ตลอดเวลานะฮะอย่าลืมนะครับนะฮะจดเบอร์โทรไว้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะฮะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยนะครับหรือว่าสารอินทรีย์ปลดปล่อยชนิดเข้มข้นพลัสร้อยนะครับโทรมายังรายการของเราได้เลยนะฮะสำหรับรายการเกษตรจอของเรา เช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเดินทางไปที่นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับไปที่อำเภอหล่มสักครับไปดูกันนะครับในนาข้าวว่าพลัสร้อย ใช้กับไม่ใช้จะงามแตกต่างกันขนาดไหนอย่าลืมนะครับบุคคลท่านนี้เนี่ยใช้พลัสร้อยเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับบุคคลท่านนี้ใช้พลัสร้อยมาเมื่อสี่ปีที่แล้วครับคุณผู้ชมนะครับปัจจุบันนี้ยังใช้พลัสร้อยอย่างต่อเนื่องครับใช้ตั้งแต่รุ่นฝาแดง โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นคุณผู้ชมฮะเสื้อที่ใส่ยังเป็นเสื้อรุ่นเดิมอยู่เลยไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าพลัสร้อยฉีดกับนาข้าวฉีดกับไม่ฉีดแล้ววิวบรรยากาศวันนั้นจะสวยขนาดไหนนำภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแปลงเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอหล่มสักแล้วนะฮะผมเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับหลายรอบเหลือเกินครับที่ผมเดินทางมาที่นี่นะฮะมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเลยทีเดียวนะฮะที่ใช้พลัสร้อยของเรานะครับอย่างมากมายเลยทีเดียวมีหลายท่านนะฮะที่รับชมรายการของเราอยู่ตอนนี้เนี่ยยังไม่กล้าตัดสินใจใช้เลยก็มีนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทั้งรายการวิทยุแล้วก็รายการทีวีตรงนี้แหละนะฮะวันนี้อีกเคสเคสหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับที่ผมจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะซึ่งบุคคลท่านนี้เนี่ยนะครับผมได้รับทราบมาว่าเป็นบุคคลเรียกง่ายๆว่าซื้อ พลัสร้อยหรือใช้พลัสร้อยมาตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทเลยนะฮะทำไมยังเหนียวแน่นขนาดนี้ใช้พลัสร้อยทำไมถึงต้องไม่เปลี่ยนแปลงไปยี่ห้ออื่นเลยทั้งๆที่ในตลาดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยหลายร้อยยี่ห้อเหลือเกินแต่วันนี้พลัสร้อยยังอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพี่ท่านนี้ไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชมพร้อมกับคำตอบอย่างกระจ่างชัดเลยว่าพลัสร้อยมาใช้กับอะไรแล้วได้ผลขนาดไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะโอ้โหนะฮะผมไม่อยากมองหน้าเลยหล่อกว่าผมเยอะเลยนะฮะเอาแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ครับ
ครับผมหนูคัดขันยศครับ
หนูคัดขันยศ
ครับ
นะ ฮะขันยศนะ
ครับ
นามสกุลเพราะจังเลยนะฮะหนูคัดนะฮะ
ครับ
โอเคนะฮะชื่อเล่นว่า
เวิร์นครับ
เวิร์นเหรอฮะโอ้ยชื่อเพราะเหลือเกินเวิร์นนะฮะพี่เวิร์นนะฮะพี่เวิร์นของเรานะฮะพี่เวิร์นครับ
ครับ ครับ ครับ
ยืนอยู่กันตรงนี้เนี่ยพาผมมาตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้หมู่บ้านอะไรตำบลอะไรฮะเนี่ยพี่เวิร์น
บ้านห้วยโป่งครับ
บ้านห้วยโป่งเหรอตรงนี้นะ
ครับ ครับ
นะครับอ๋อไม่ใช่บ้านห้วยแฟบนะฮะ
ครับครับ
บ้านห้วยโป่งนะบ้านห้วยโป่งตำบลฮะ
ครับ บ้าน บ้านหวายครับ
บ้านหวาย
ครับ
อืมอำเภอหล่มสักนะ
ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์คุณผู้ชมนะฮะโอ้โหนะพื้นที่ส่วนมากแถวนี้เขาทำอะไรกันจริงๆแล้วผมเห็นว่ามีแต่ผักนะ
ครับ เป็นใบยาสูบครับ
มีอะไร อ๋อเหรอเออเออใช่ใช่ใบยาสูบนี่เยอะนะ
ครับ
อ๋อนะฮะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมใบยาสูบเลยก็มีนะตรงนี้นะฮะไล่กันตั้งแต่หล่มเก่าเลยก็มี
ครับ ครับ
เนาะโดยส่วนตัวพี่เหวินเองปลูกไหม
ปลูกครับผม
ยาสูบเอาเหรอปลูกเยอะไหม
ปลูกครับ แปดไร่ครับ
แปดไร่อืมต้องถามเลยทีนี้ใช้พัดร้อยหรือเปล่าล่ะแปลงนั้น
ครับ พันร้อยครับ
เหรอโอ้โหนะฮะคุณผู้ชมฮะเชื่อไหมครับนี่เสื้อตัวนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยเคยเห็นอยู่ตั้งแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับรายการเนี่ยนะครับเนี่ยฮะโอเคพัดร้อยนี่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 อย่างนี้เลยพี่เบิร์นได้มาตั้งแต่นมแต่นานแล้วหรือเปล่า
ครับ
เหรอนะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเสื้อแบบนี้จะไม่มีแล้วนะฮะเดี๋ยวทีมงานขอดูเสื้อนิดนึงนะฮะปัจจุบันนี้เสื้อเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับอ่านี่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 อย่างนี้เลยเนาะพี่เบิร์นนะนะฮะอ่าช่วยกลางหน่อยช่วยกลางหน่อยอย่างนี้เลยนี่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 จะเป็นพัดร้อยนะปัจจุบันนี้เสื้อจะเป็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมนะฮะเสื้อเป็นแบบนี้ละนะฮะอย่างนี้นะฮะด้านหลังนะครับนี่นะฮะด้านหลังจะมีคำว่าพัดร้อยซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยต้องต้องเป็นคนที่เรียกว่าเก่าแก่จริงๆคุณผู้ชมนะฮะขออภัยนะฮะอ่ะเดี๋ยวส่งคืนทีมงานนะฮะตอนนี้นะฮะก็คือเรียกว่าเป็นเสื้อนะฮะดั้งเดิมเลยคุณผู้ชมที่มาที่ไปได้มาเยี่ยงไรครับเนี่ยพี่เวิร์น
เคยซื้อเป็นชุดครับนะ
เหรอซื้อเป็นชุดเลยตั้งแต่แรกเลย
ครับ ครับ
แสดงว่าพี่เวิร์นเองเนี่ยใช้พัดร้อยตั้งแต่รุ่นฝาแดง
ครับ
สามขวดพันหรือเปล่าตอนนั้น
ครับ
โอ้โหนานมากสี่ปีที่แล้ว
ครับ
เอามาใช้กับอะไรทีแรกอะครับพี่เวิร์น
ใบยาสูบครับ
ใบยาสูบเลยเหรออ๋อมันมีพันธุ์ของมันไหมใบยาสูบเนี่ยพี่
ก็พันธุ์พื้นเมืองธรรมดา
พันธุ์พื้นเมืองธรรมดานี่แหละคือก่อนเจอพัดร้อยเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยพี่เวิร์นเคยปลูกยาสูบอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือรู้จักพัดร้อยได้ยังไงดูดูจากจานดำหรือยังไงฮะ
ครับ จานดำครับ
เหรอ ดูจากรายการทีวีของเราเนี่ยนะ
ครับ
ตัดสินใจอยู่นานไหมที่ดูอยู่อะ
กับพักง่ายกันนะพักง่ายกันครับ
ครั้งแรกเลย พักใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ
คือดูดูเพราะอะไรพักใหญ่เนี่ยคืออะไรยังไงมันเป็นยังไง
ก็คือนอนเบิ่งว่าเออถ้ามาซีดกับข้าวกับยาเขาก็จะดี
เอ๊ะมันจะ มันเป็นจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
มั่นใจเลยหรือเปล่าซื้อมาครั้งแรก
ก็บ่มั่นใจมันได้ครับ
นะผมว่าคือผมเชื่อว่าเกษตรกรไทยโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าอินทรีย์เนี่ยมันเห็นผลช้า
ครับ
ใช่ไหมรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าพี่
แต่พอมาใช้ตัวนี้ก็
อืม
จะรู้รู้สึกว่าเออ
จะรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เลยมันสวนกับความคิดเลยอืมเอามาใช้กับครั้งแรกในใบยาสูบเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นลองเล่าให้คุณผู้ชมที่ยังชมรายการของเราอยู่ในปลูกใบยาสูบเช่นเดียวกันเนี่ยอยากจะบอกอะไรบ้างอ่ะมันใช้ยังไง
มันมันไม่ครับครับ คือใบใบมันจะหนาขึ้น
เออ
น้ำหนักจะดีขึ้น
ใบหนาน้ำหนักดี
ครับ
อ๋อแล้วมีมะลุงมีแมลงอะไรมารบกวนไหม
ก็มีเล็กน้อยครับ
มีเล็กน้อยใช่ไหมฮะจากการที่ใช้พัดร้อยกับใบยาสูบไปเปรียบเทียบกับ
ครับ
ก่อนที่เจอพัดร้อยเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยใช้เคมีหรือเปล่า
ก็ใส่ครับ
เหรอมันมันต่างกันตรงไหนบ้าง
ต่างกันเยอะครับความหนาน้ำหนัก
ความหนานี่ต่างกันชัดเลยแล้วก็อ่าเขียว
ครับ เขียวกว่า
อืมแล้วประหยัดล่ะประหยัดไปไหม
ประหยัดกว่าครับ
ประหยัดอะไรบ้าง
ประหยัดทั้งค่าปุ๋ยค่าหนึ่งทุกอย่างครับนะค่ายาซีด
อ๋อค่าปุ๋ยค่ายาฉีด
ครับ
คือปกติแล้วยาฉีดนี่พี่เบิร์นฉีดอะไรไปบ้างอะพวกเคมี
เคมีครับ
เคมีนี่กี่ตัวซื้อมาครั้งหนึ่งเนี่ยกี่ตัวเลยครั้งแรกตอนนั้น <laughs> คือก่อนเจอพัดร้อยเนี่ยก่อนเจอพัดร้อยเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างอะ
ครั้งแรกก็ ก็เยอะแยะแล้วครับ
ห้าตัวขั้นต่ำ
ครับ ผสมผสม
ผสมกัน <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ครับ
แล้วพอเจอพัดร้อยแล้วเป็นไงฮะ
ก็ใส่ก็คือใส่ตัวเคมีน้อยลง
คือมีเคมีแต่ว่าลดเคมีลงไป
ครับ ครับ
นะฮะจาก
ลดเป็นครึ่งครับ
ลดไปครึ่งหนึ่งเลยแล้วใส่พัดร้อยเข้าไปด้วยพัดร้อยนี่เต็มสูบเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ ผลที่ออกมาคือหนึ่งเราได้ประหยัดละ
ครับ
สองคือใบยาสูบนั้นมันดีขึ้น
น้ำหนักดีครับ
น้ำหนักดี
ครับ
คือแสดงว่าน้ำหนักดีนี่คือใบยาสูบเนี่ยเขาชั่งที่น้ำหนักใช่ไหมพี่
ครับสั้นที่น้ำหนัก
อ๋อ เขาขายตามน้ำหนักเลย
ครับ
โอ้โหเนี่ยคือเรียกง่ายๆว่าคุณผู้ชมครับผมจะสรุปเลยว่าลดต้นทุนเมื่อสักครู่ที่ผมพยายามเจาะคำถามนะฮะแทนคุณผู้ชมว่าการลดต้นทุนก็คือว่าเคมียังมีอยู่เนาะพี่เบิร์ดเนาะแต่ลดการใช้ปริมาณลงนะฮะหรือแทบจะบางตัวอาจจะไม่ได้ซื้อเลยก็มี
ครับ ไม่ ครับ
ใช่ไหมฮะคือลดลงและที่สำคัญที่สุดคือผลผลิตมันเพิ่มเพิ่มตรงไหนก็คือ
ที่น้ำหนักครับ
คำว่าน้ำหนัก
ครับ
ใช่ไหมฮะคือน้ำหนักมันเพิ่มสมมติต่อไร่เนี่ยน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่เบิร์ดตอนนั้นเฉลี่ยได้ไหมจำได้ไหม
เฉลี่ยก็
สมมติที่เคยได้อยู่ประมาณสมมติต่อไร่ประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้างตอนนั้น
ก็ ห้าร้อยขึ้นครับ
เหรอ
ครับห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยกิโลขึ้นจากจากการที่มันไม่ได้เลยเนี่ยสมมติมันสมมติว่าพันหนึ่งเนี่ยมันได้มาเป็นพันห้า
ครับ ครับ
อ๋อ อย่างนั้นเลยนะฮะเอาละ
แต่ปีนี้ของผมที่ว่าไซส์พันร้อยแปดไร่เนี่ยผมได้ถึงห้าพันสี่ร้อยกิโล
อืม อืม แปดไร่ได้ไปห้าพันสี่ร้อยกิโล
ครับ
ถือว่าเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะใช่ไหมปกติเคยได้เฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามพันกว่าครับ
เฮ้ย ขึ้นสองพันเลยนะพี่เวิร์นโอ้โห คุณผู้ชมแล้วพัดร้อยขวดเดียวหมดปะ
หมดครับเนี่ย
เหรอพอดีเลยใช่ไหมแปดไร่เนี่ยนะ
แปดไร่ครับ เจ็ดวันซีดเจ็ดวันซีด
อ๋อเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคือฤดูหนึ่งเนี่ยใช้ทีเดียวไม่ใช่ว่าใช้ทีเดียวขวดเดียวครั้งเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะใช่ไหมพี่เวิร์น
ครับ เจ็ดวันครับ
อ๋อเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งนี่คือใบยาสูบใช่ไหมเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าผลที่ออกมาก็ผมคงจะอธิบายแล้วสรุปโดยรวมให้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วนะฮะในเรื่องของใบยาสูบทีนี้มาดูในเรื่องของแปลงนาข้าวบ้างแปลงแปลงนี้เลยใช่ไหมครับพี่เวิร์น
ครับ
ที่บอกว่าใช้พัดร้อยมาตั้งนาน เนี่ยฮะแปลงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ข้าวพันธุ์อะไรฮะเนี่ยพี่เวิร์น
พิษโลกสี่ครับเนี่ย
อะไรนะ
พิษโลกสี่
พิษณุโลกสี่
ครับ
แล้วปลูกมากี่ครั้งกี่ปีแล้วพันพันเนี้ย
มาสองปีกับนี้ครับนะ
สองปีกับนี่แล้วนะเป็นข้าวนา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 ปลังเนาะ
ครับ เป็นหน้าปี
เอาไม่นาปีเป็นข้าวสวยข้าวเจ้า
ครับ ครับ
อ๋อใช้ยังไงอะฮะพัดร้อยแปลงแปลงเนี้ย พี่เวิร์น
คือ พอถึง เข้ายี่สิบวันนี้ก็ซีครั้งหนึ่งครับ
จ้ะ คือหมายถึงว่าเป็นนาหวานเนาะ
ครับมาบ้าน
ได้แช่เม็ดป่ะเนี่ยพี่เวิร์น
ไม่ได้แทรก
ไม่ได้แช่เลยเนาะบ่ได้แช่เลยเนาะนะฮะภาษาหลบนะบ่ได้แช่
ครับ
<laughs> คุณผู้ชมคือสมมุติว่าหว่านไปปุ๊บได้ยี่สิบมื้อพอยี่สิบวันปุ๊บเนี่ยฉีดครั้งแรกเลย
ครับ ครับ
ใช้ยังไงฮะพัดร้อย
ก็ใส่
กี่ซีซี
สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรโอ้โหเป๊ะตามที่ผมบอกเลยนะฮะแล้วฉีดยังไงฮะฉีดตอนกี่โมง
ครับ สิ้นแต่ตีห้ามาครับ
ตีห้ามาคือตีห้าปุ๊บเดินออกจากบ้านเลย
ครับ
อ๋อนะฮะแล้วฉีดยังไงให้ฉีดเป็นละอองฝอยอย่างที่ผมบอกปะ
ครับละอองฝอยพ่นสูงๆครับนะ
อ่า พ่นสูงๆเลยคือโดนให้มันโดนเหมือนน้ำมนต์อย่างนั้นนะป่ะอ๋อ
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงมั่งแล้วแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ฮะของพี่เวิร์นเองทั้งหมด
ทั้งหมดเจ็ดไร่ครับนี่
เจ็ดไร่
ครับ
ทั้งหมดเจ็ดไร่นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะฮะเจ็ดไร่เจ็ดไร่เห็นเล่าให้เราฟังก่อนเข้ารายการบอกว่าใส่ปุ๋ยไปทั้งหมดกี่ตันฮะ
ใส่แค่กระสอบเดียวครับ
คุณผู้ชม ใส่ปุ๋ยไปกระสอบเดียวเจ็ดไร่
ครับ
ผมว่า ล่อซับบิ้งละเม็ดหรือเปล่าเนี่ยนะฮะกระสอบเดียวจริงๆเหรอนะพี่อ้วน
ครับ
เหรอ แล้วแปลงแปลงนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะด้านหลังผมเนี่ยนะฮะนี่แปลงแปลงนี้ก็คือเป็นนาข้าวเหมือนกันซึ่งเป็นแปลงญาติกัน
ครับ
เขาใช้พัดร้อยป่ะแปลงนี้
วัดได้ใส่ครับ
บ่ได้ใช้เลย
ครับ
นะฮะห่างกันกี่วันฮะการปลูก
ประมาณสิบวันครับเนี่ย
ประมาณสิบวันนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือผมกำลังจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะฮะนี่คืออันนี้เราไม่ได้พูดถึงอะไรนะฮะคุณผู้ชมครับผมก็พยายามเป็นกลางที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าผมโจมตีตรงนั้นตรงนี้นะฮะผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมเห็นเนาะพี่เวิร์นเนาะ
ครับ
คือข้าวเนี่ยห่างกันประมาณสิบวัน สิบวันนะฮะสังเกตดูจากใบยาใบข้าวนะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคงจะเห็นภาพได้ชัดอย่างที่ผมเห็นในในปัจจุบันนี้นะฮะจะแตกต่างจากหน้าจอหรือไม่ก็คุณผู้ชมลองลองดูเอาลึกๆนะฮะ คือมันจะห่าง มันห่างแล้วก็มันจะเป็นหย่อมๆเหลืองๆหน่อยนึงนะฮะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแปลงที่เป็นญาติกันแต่พอมาดูของพี่เวิร์นฝั่งนี้นะคุณผู้ชมครับสิ่งที่ได้มาพี่เวิร์นได้ยังไงบ้างที่มันแตกต่างกันพี่เวิร์นเป็นคนเล่าดีกว่ามันเป็นยังไง
มันจะเขียวจะใบ
อืม
ตั้งครับนะ
อืม มันจะตั้ง
ครับใบเขียวตั้ง
นะฮะแล้วมันเขียวมันจะเรียว
ครับ
นะฮะมันเขียวแบบผมว่ามันไม่ใช่เขียวปุ๋ยนะ
ครับ
มันเป็นเขียวนวลธรรมชาติมากๆเลย
ครับ
นะฮะเนี่ยครับคือฉีดไปทั้งหมดเนี่ยครั้งที่หนึ่งตอนข้าวได้ยี่สิบวันเนาะพี่เวิร์นแล้วครั้งที่สองตอนไหนครับพี่เวิร์น
ครับ ก็ได้อีกยี่สิบวันครับนี่
อีกยี่สิบวันเหมือนกัน
ครับ
แสดงว่าข้าวนี่สองเดือน
ครับ
สองเดือนนี่ก็คือฉีดไปแค่สองหน
ครับ
เฉลี่ยประมาณเดือนละครั้งคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะเดือนละครั้งพี่เวิร์นครับผมขอระงับเสียงนิดนึงพี่เวิร์นช่วยลงไปข้างล่างให้ผมหน่อยได้ไหม
ครับ
นะฮะลงไปให้คุณผู้ชมดูหน่อยอ่านะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวตามพี่เวิร์นลงไปเลยนะฮะเนี่ยครับ
คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอ ไม่ต้องรอเกินรีบตัดสินใจ พลัสร้อยคือชื่อในฝัน
เฮียครับพันร้อยขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพลัสร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพลัสร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ พลัส ร้อย
ดูจากต้นนะ
ทำทำทุกปีนี่มันอีแร่อีกำค่ะนี่พออีสูบน้ำนี่ซีดพัดร้อยเข้าไปนี่น้ำเข้ามาก็บ่แร่เลยค่ะ
ไม่แร่เลยใช่ไหมฮะไม่กำไม่สีดำไม่สีคล้ำเลย
ยังอีกอีกใหญ่ขึ้นอีกนะครับ
ไปอีกนะไปอีก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีก
อืม
อืมใช่ยังไม่มีเม็ดเสีย
ยังไม่มีเล็ดเลยนะครับ
ตากะแตนร้องไห้หนีหมดเลยกัน
ร้องไห้แล้วฮะ
ฟันหักไป
คือก่อนหน้าเจอพัดร้อยกับที่ฉีดพัดร้อยมันงามต่างกันไหม
เขียวขึ้นครับพัดร้อยครับ
เขียวขึ้นใบจะชูตั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะถ้าภาษาใบยาสูบนี่คือว่าอย่างนี้งามเลยดูจากตัวไหนฮะต้นนี่ก็สมบูรณ์ใช่ไหมลุงบุญยืนเล่าให้เราฟังว่าก็คือว่าเมื่อก่อนเต็มที่คือสิบลูก
ครับสิบลูกถึงยี่สิบไม่เกินนั้นแหละครับ
ยี่สิบ ไม่เกินนั้นยิ่งต้นนี้ก็ประมาณเหมือนกันไหมฮะใกล้เคียงกัน
ต้นนี้เขาใกล้เคียงกัน
ดูนะฮะดูจากสายตานะฮะนี่เขาเรียกว่าดกมหัศจรรย์ไหมฮะอย่างนี้
ก็ตอนนี้ ทุกคนที่ว่าผ่านมาเขาก็ยอมรับว่าเป็นสวยลูกสวยเขามองในภาพทำให้ทรงสวยด้วย
อ๋อทรงสวย
ความรู้สึกก็ชอบครับมันลดลดต้นทุน
อ่าลดต้นทุน
อ่าได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
ครับผม
ครับแล้วเราก็ ย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยว
ได้เร็วกว่า
แป้งดีได้เร็วกว่า
กำลังขึ้นอีกโอ้โห
มันไม่หยุด
ไม่หยุดเลยนะพี่นะ
ไม่หยุด
คือฉีด
เรื่อยไปมันก็จะออกนอกเลย
ฉีดพัดร้อยเนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยนี่ฉีดเป็นไงที่หันมาใช้พัดร้อยอย่างลุงเนี่ย
ดีทุกคนหันมาซ้ายนี้กันเด้อเนี่ยพี่น้องดีจังเลยนะครับเนี่ยผมสายโอ้ดีจังเลย
เออเป็นพิษตัวคนเนาะ
บอดีจังดีแท้ๆเนี่ยผมผมดีจังแต่งมาเสียมาดูเลย
มาดูเลยเราจะใช้ความรู้สึกได้ไหม
เนี่ยแม่บอกกันอย่างไรแม่นิดเดียวยังคุยเออมันยังพูดมาได้เลยก็ไปดูของแม่ก่อน
ครับ
ไอ้นิดเดียว
ต้องไปดูก่อนเลยไอ้นิดเดียวเนี่ยขนาดไหนเนี่ยพุ่งขนาดนี้นะแปลงเปรียบเทียบเห็นได้ชัดเลย
แม่ก็บอกว่าความแม่นะดกอย่างรู้นี่ มันมันได้วันกันอยู่ติดกันสามเจ้าอะเขาบอกได้ใช้พันร้อยก็ว่าแม่นห้องใหญ่แล้ว
โอ้
ห้องใหญ่ก็ชอบแม่ว่า
ใช้ไม่ใช้มันต่างกันจังอ่ะ
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใช้พันร้อยกับบัวครับ
ผมใส่พันร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยกับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
ดูนะฮะเนี่ยพี่เวิร์นยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะที่เห็นอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมฮะนี่คือข้าวสองเดือนใช่ไหมฮะพี่เวิร์นนะฮะปกติพี่เวิร์นเคยปลูกนาข้าวมาก่อนที่จะเจอใช้พัดร้อยเนี่ยปลูกข้าวเหมือนกัน นะฮะทีนี้อยากจะทราบว่า มันสูงขนาดนี้หรือเปล่าพี่เวิร์น เต็มที่แค่ไหนพี่เวิร์น ประมาณหัวเข่าแต่นี่ปุ๋ยลูกเดียว แล้วฉีดพัดร้อยไปสองหน โอ้โหคุณผู้ชมฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็พินิจพิจารณาดูเอาเองก็แล้วกันนี่คือการใช้พัดร้อยนะฮะอ่ะพี่เวิร์นครับผมขอสักต้นหนึ่งถอนให้ผมดูหน่อยได้ไหมสักต้นหรือกอหนึ่งก็ได้นะฮะไม่ต้องล้างนะครับดึงมาเลยว่ารากมันจะประมาณไหน นี่คือการใช้พัดร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับขาดไหมฮะขาดไหมเนี่ยฮะดูนะฮะดูรากนะครับคุณผู้ชมครับจากพี่เวิร์นดูนะฮะ เนี่ยฮะดูต้นข้าวนะฮะนี่คือสองเดือนนะพี่เวิร์นวัดให้ผมหน่อยว่าประมาณเท่าไหร่กี่ศอกประมาณศอกไหม แขนหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะแขนหนึ่งเนี่ยครับสูงประมาณแขนหนึ่ง นี่ฮะคือข้าวสองเดือนอ้าวดำไว้หรือเหมือนเดิมเลยครับพี่เวิร์นครับดำไว้เหมือนเดิมนะเสียดายนะครับนั่นแหละครับ เอาละกลับมาเลยครับพี่เวิร์นครับนะฮะ เนี่ยฮะข้าวสองเดือนแล้วดูจากความเขียวแล้วกันนะฮะพี่เวิร์นฮะผมถามนิดนึงอ้าวระวังครับพี่นะฮะพี่เวิร์นผมถามนิดนึงทำไมร่องมันมันถึงสูงสูงต่ำต่ำแบบนี้พี่เวิร์น
เป็นแปลงยาครับ
อ๋อเหรอเป็นแปลงยาใช่ไหมอ๋อเนี่ยฮะคุณผู้ชมมาดูตามสายตานะฮะตรงตรงเดี๋ยวทีมงานจะแพนกล้องให้ดูนะฮะคือเป็นร่องกลางสูงต่ำสูงต่ำเป็นขั้นบันไดแบบนี้คือเป็นร่องยาอ๋อปลูกใบยาสูบมาก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่สวยสวยไม่เสมอนะคุณผู้ชมฮะแต่เนื่องจากเป็นแปลงยาพี่เหวินฮะเห็น อ่าพี่เหวินก่อนเข้ารายการกับผมเนี่ยพี่เหวินเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนาะจริงๆพี่เหวินเองเนี่ยก็ผมว่าเป็นเกษตรกรตัวยงคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็อายุประมาณก็น่าจะสี่สิบอัพขึ้น
สี่สิบแปดปี
สี่สิบแปดปีทำนามาโดยตลอด
ครับ
ผมก็สามสิบกว่าจะสี่สิบเหมือนกันนะคุณผู้ชมคือวิถีการเกษตรปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
ครับผม
เยอะนะ คือวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปเยอะนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดปัจจุบันนี้ แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือตอนนี้สื่อมันเยอะนะคุณผู้ชมครับการรณรงค์ลดละเลิกสารเคมีเนี่ยจะเริ่มมากขึ้นละนะฮะยิ่งประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี กำลังจะเปิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ประชาชนชาวไทยต้องตื่นกันฮะคุณผู้ชมตื่นจากการลดละเลิกการใช้สารเคมี คนหนึ่งเหมือนกันคือพี่เวิร์นพี่เวิร์นเคยใช้เคมีไหม
เคยครับ
เคยอยู่แล้ว
ครับ
หนักๆเลย
เคยครับ
ทีนี้เนี่ย พี่เวิร์นหันมาใช้พัดร้อยเนี่ย กับการที่ใช้เคมีอยู่เนี่ย มันต่างกันยังไงบ้างพี่ได้อะไรจากการใช้อินทรีย์บ้างปัจจุบันนี้
มันก็จะ
แบบ มันจะได้ความที่ว่าจังไหนล่ะครับ
อืม
สารเคมีจะบ่ต้องเข้าตัวเอง
อืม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 ตรงนี้ได้มาอันดับหนึ่งเลยแหละ
ไอ้ตรงเนี้ย ครับผม
คือหนึ่งเราปลอดภัย
ครับ
เนาะแล้วก็อีกสำคัญที่สุดก็คือว่าอ่าบางคนยังต้านอยู่อ่ะพี่พี่เวิร์นยังต้านคำว่าเคมีอยู่ <laughs> พี่เวิร์นอยากจะแนะนำยังไงบ้างไหมในในประสบการณ์ตัวเองอยากจะบอก
ก็ให้ลองลองหันมาเบิ้งไอ้ตรงเนี้ย
เออเออเออ
ว่ามันให้ลองเบิ้ง
อืม
มันก็บ่ถึงกับแพงจนเกินไป
มันไม่ได้แพงจนเกินไป
ครับ
คือหลักแบงค์พันยังมีเงินทอนกลับอ่ะง่ายๆเลยใช่ไหมพี่เวิร์น
ครับ ครับ คือไอ้ตรงเนี้ยเราลองลองหันมาเบิ้งว่าถ้าบ่ดีก็บันทิ่มไปเลย
อืม อืม เออบันทิ้งไปเลยคุณผู้ชมฮะคือพี่เวิร์นบอกว่าถ้าไม่ดีก็เขวี้ยงทิ้งไปเลยคือแค่
เออ
เก้าร้อยอ่ะนะฮะ
ครับ
ซื้อขวดแถมขวดนะฮะคือบันทิ้งไปเลยอ่ะถ้าไม่ไม่ได้ผลนะฮะคุณผู้ชมใช่ไหมพี่เวิร์น
ครับผม
แต่พี่เวิร์นใช้มาสี่ปีแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
เบิ่งเส้น
เบิงนี้นะฮะคือเบิ่งเสื้อกันแล้วกันว่าเสื้อเนี่ยตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะพี่เวิร์นฮะนี่หลายท่านที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับบางท่านก็อย่างที่บอกไว้ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจใช้พัดร้อยบางทีเนี่ยพี่เวิร์นเองเนี่ยจริงๆแล้วพี่เวิร์นอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยหล่มสักเนี่ยผมจัดรายการวิทยุด้วย
ครับ ครับผม
ใช่ไหมฮะทั้งรายการทีวีด้วยพี่เวิร์นก็ฟังวิทยุกับผมด้วยใช่ไหมลูกทุ่งพัดร้อยเนาะ
ครับ ครับ
นะฮะ บางคนเนี่ยยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อพี่เวิร์นอยากจะมีอะไรชี้แนะกับพี่น้องเกษตรกรบ้างไหมครับ
ก็ให้ลองหันมาเบิ้งนะครับว่าไซส์ตัวเนี้ยเบิ้งว่า
อืม อืม
ที่ผมใช้อ่ะผมก็ว่าดีมาเจ็บสี่ปีแล้ว
อืม ทำไมเอ่อสี่ปีเนี่ยทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลงก็เพราะว่ามันมันมันอยู่ในใจ
ครับผม มัน มันอยู่ในใจตลอดอะ
มันเปรียบเทียบแล้วมันคือคือเออผมถามนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะธรรมชาติที่สุดนะฮะผมจะไม่เกรงผมจะไม่เตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้นผมถามพี่พี่เวิร์นตรงๆเลยว่ายี่ห้อต่างๆเนี่ยที่โฆษณาในรายการทีวีเนี่ยแม้กระทั่งขวดหนึ่งหลักพันหรือขวดหนึ่งไม่ถึงพันเนี่ยเคยใช้ปะ
เคยมาครับ
เคยใช่ไหม
ครับ
อือหือเป็นยังไงลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยมันต่างกันไหม
มันก็ต่างไอ้ตรงว่า ทางราคาเขาแพง
เอาราคานะต่างกันตรงราคาสมมติว่าอินทรีย์เหมือนกันเนี่ยผมผมเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าอินทรีย์เนี่ยถ้าหากว่ายี่ห้อไหนใช้ดีเนี่ยใช้ไปเถอะครับผมไม่จำเป็นต้องให้คุณผู้ชมมาใช้พัดร้อยแต่ถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยผมสนับสนุนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่านวัตกรรมใหม่แห่งวงการการเกษตรคืออินทรีย์เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วซึ่งไม่ไม่เหมือนสมัยก่อนว่าหมักเองทำเองแต่ตอนนี้เรามีนักวิจัยทีมวิจัยทีมวิทยาศาสตร์ที่ต้องคิดค้นในห้องแลบอย่างดีกว่าจะมาถึงมือคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะเราผ่านกระบวนการคิดค้นมาอย่างมากมายเลยทีเดียวเอามาต่อฮะทีนี้คือถ้าหากพูดถึงในเรื่องของ
ต่างตรงนั้นแหละ
อ่าอินทรีย์อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะอ่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาใช้กัน เนาะพี่เวิร์นเนาะมันคือแตกต่างจากการที่ใช้อย่างที่บอกว่าแตกต่างกันที่ราคา
ครับผม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใช้แล้วได้ผลคุณผู้ชมใช้แล้วได้ผลแล้วถ้าหากว่ามันแพง ใช่ไหมพี่เวิร์น
ครับ
มันก็ต้องเพิ่มต้นทุนตัวเองลงไปอีก ทีนี้พลัสร้อยเนี่ยนะฮะเราจำหน่ายกันราคาเก้าร้อยบาทซื้อขวดแถมขวด ตกขวดในสี่ร้อยห้าสิบคุณผู้ชมณปัจจุบันนี้นะฮะในราคาที่เราจำหน่ายอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นบอกว่าแพงหรือไม่แพงคุณผู้ชมลองพิจารณาเอาหนึ่งขวดผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตร
ครับผม
ใช่ไหมพี่เวิร์น
ครับ
แล้วไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะพืช
ครับ
มันสามารถฉีดได้กับพืชทุกชนิดเลยพี่เวิร์นใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเองอย่างที่บอกว่าหนึ่งเราได้จากราคาที่มันถูกกว่า
ถูกกว่าครับ
แล้วก็การผสมในการใช้เนี่ยมันมากกว่า ใช่ไหมฮะ
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งขวดเนี่ยผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตรคุณผู้ชมหรือผสมถังสองร้อยลิตรเนี่ยได้ถึงสิบถังนะพี่เวิร์นเนาะแต่พี่เวิร์นเองเนี่ยคือใช้ถังยี่สิบลิตรเนี่ยโอ้ผมว่าเป็นร้อยถังอ่ะใช่ไหมฮะหนึ่งขวดนั้นคุ้มสุดคุ้มนะได้จากราคาแล้วได้จากอะไรบ้างไหมครับพี่เวิร์นนอกจากราคาแล้วที่เปรียบเทียบกัน
ครับ ครับผม
ที่เคยใช้ใช้อยู่
มาเบิ่งว่ามันจะงามตาไปเบิดอ่ะ
อืม เท่าที่ผมสัมภาษณ์มานะไม่รู้นะผมผมกำลังจะคุยกับพี่เบิร์นนะฮะเท่าที่ผมสัมภาษณ์มานะฮะคุณผู้ชมครับกับพี่น้องเกษตรกรหลายต่อหลายท่านสิ่งที่ได้มาคือหนึ่งเรื่องราคา
ครับผม
สองคือปริมาณในการใช้ คือของเราเนี่ยคือพลัสร้อยเนี่ยผสมได้เยอะกว่า
ครับ
คือสามารถผสมได้น้ำเนี่ยได้เยอะกว่านะฮะอัตราการใช้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ มันมีอยู่ในขวดเดียวนะหลายตัวเหลือเกิน
ครับ
เพราะฉะนั้นขวดเดียวจึงผสมน้ำเปล่าแล้วฉีดได้เลย
ตัวนี้บ่บ่ต้องใช้ยาจับใบ
อย่างเช่น อ่าไม่ใช่ใช้ยาจับใบเลยใช่ไหมครับพี่เวิร์นพี่เวิร์นตรงนี้เนี่ยพลัสร้อยเนี่ยฉีดในแปลงนาสองครั้งที่ฉีดลงไปตรงนี้เนี่ยผสมอย่างอื่นบ้างไหมครับ
ครับ ครับ บ่มีครับ
พลัสร้อยล้วนๆเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมฮะถ้าผมสรุปนะฮะหนึ่งในนาข้าวของพี่เวิร์น ปลูกไปแล้วสองเดือนคือหว่านไปแล้วสองเดือนใส่ปุ๋ยไปทั้งหมด ไม่ถึงตันนะคุณผู้ชมกระสอบเดียวนะฮะกระสอบเดียวทั้งหมดเจ็ดไร่ถูกไหมฮะ
ครับผม
เจ็ดไร่กระสอบเดียวแล้วฉีดพลัสร้อยไปเพียงแค่สองหน สองหนโดยไม่ผสมอย่างอื่นเลยนี่คือคำยืนยันจากพี่เวิร์นถูกไหมพี่เวิร์น
ครับผม
นะฮะได้จากตรงนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหนึ่งขวด ผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตรอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้เพราะฉะนั้นเจ็ดไร่ ฉีดทั้งหมดไปหมดถึงครึ่งขวดไหมเนี่ยพี่เวิร์น
ไม่ถึงแล้วครับ
ไม่ถึง ก็เรียกง่ายๆเลยว่าครบถ้วนและสมบูรณ์นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือผลพวงจากการใช้พลัสร้อยล้วนๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะที่สนใจแล้วแล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมรายการเกษตรติดจอของเราอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับอย่าลืมฟังรายการวิทยุด้วย
ครับ
เนาะสำหรับที่หล่มสักนะฮะหลายคลื่นด้วยกันนะฮะลูกทุ่งพลัสร้อยนะฮะเปิดเพลงเพราะไหมสุดท้ายเพราะนะฮะเจอตัวจริงๆนะตอนนี้
เพราะครับ
<laughs> นะพี่เบิร์ดนะเคยเห็นแต่ผมในรายการทีวีแล้วก็ได้ยินแต่เสียง
ครับผม
นะฮะเราไม่มีการเตรียมกันนะพี่นะ
ครับครับ
ไม่มีการเตรียมกันเต็มใจที่จะนำเสนอ
ครับผม
ผมจ้างมาออกรายการทีวีป่ะ
บ่ได้จ้างครับ
บ่ได้จ้างเลยนะคุณผู้ชมครับเอาละวันนี้ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดมากที่สละเวลาให้ผมและทีมงานมาถ่ายทำแล้วก็นำเสนอผลิตภัณฑ์ของพลัสร้อยที่ได้ใช้แล้วเนี่ยผลพวงที่ออกมาจากตรงนี้ถือว่าคุณผู้ชมตัดสินใจเอาเองกันแล้วกันวันนี้ขอบคุณพี่เบิร์ดครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
ครับคุณผู้ชมครับคงได้รับคำตอบเป็นอย่างดีแล้วนะครับสำหรับคุณพี่นะครับบุคคลท่านนี้นั่นก็คือพี่เหวินนะฮะที่นำพลัสร้อยของเราไปใช้เจ็ดไร่ใช้ปุ๋ยไปเพียงแค่หนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบเท่านั้นคุณผู้ชมเป็นไปได้อย่างไรนั่นก็คือเป็นไปแล้วครับในเรื่องของการลดต้นทุนครับลดต้นทุนและผลผลิตเห็นได้ชัดเลยนะครับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนาข้าวเขียวสมบูรณ์แล้วก็หนาขึ้นนะฮะแล้วที่สำคัญสุดต้นสูงสมบูรณ์เลยเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ยังลังเลใจอยู่ยังไม่กล้าตัดสินใจสั่งซื้อพลัสร้อยวันนี้นะครับพี่เหวินเองและผมเองที่ลงแปลงเองคงจะนะครับหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมที่ยังลังเลใจอยู่ยังไม่กล้าตัดสินใจว่าผมเนี่ยโม้หรือเปล่านะครับเตรียมกันหรือเปล่ากับทีมงานเตรียมกันหรือเปล่ากับเกษตรกรไปเอาแปลงอื่นมาถ่ายทำหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะคือคุณผู้ชมเองพยายามจับผิดให้ได้นะครับแล้วก็เมื่อจับผิดไม่เจอลองสั่งพลัสร้อยไปใช้ดูก็แล้วกันนะฮะเอาละนะครับเวลาหมดแล้วจริงๆครับจำกัดเหลือเกินครับเพียงแค่ยี่สิบแปดนาทีเท่านั้นกับรายการเกษตรติดจอของเราในแต่ละวันนะครับผมสัญญากับคุณผู้ชมนะฮะจะนำภาพดีๆเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องอาจจะเป็นเทปเก่ารีรันบ้างต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าการเดินทางค่อนข้างลำบากเหลือเกินครับลำบากจริงๆนะฮะในการเดินทางล่าสุดนะครับที่ผมเดินทางมานั่นคือเส้นทางที่อำเภอชุมแพมาที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนั้นผมมีโอกาสขับรถเองนะฮะเดินทางมาพร้อมกับทีมงานนะครับก็ปรากฏว่าเห็นรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ สี่ถึงห้า คันเลยทีเดียวนะครับพลิกหงายท้องตามนะครับหุบเขานะฮะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียววันนั้นฝนตกหนักครับวันนี้ผมก็ต้องฝากขอบพระคุณนะครับสำหรับนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่เป็นกำลังใจให้กับผมก็ฝากมาบอกว่าขับรถขับเรือให้ระมัดระวังด้วยต้องขอขอบพระคุณครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปกับคนที่ขับรถนะฮะยานพาหนะต่างๆบนท้องถนนในฤดูฝนตรงนี้นะครับด้วยความระมัดระวังด้วยก็แล้วกันเอาละนะครับนอกเวลาไปแล้วนะฮะเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันวันนี้ล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับ